โอเค รอบนี้เดี๋ยวเรามาดูประทัดหมุน 3 สีนะครับ จุดตอนกลางคืนนะ เดี๋ยวมาดูกัน เอาสักสองลูกเนาะ เดี๋ยวดูนะครับ ประทัดหมุนของเรามันจะหมุนสวยแค่ไหนนะ มันบอกว่า 3 สีนะ เดี๋ยวคอยดูดิ ว่ามันจะสวยงามแค่ไหนนะครับผมเนาะ โอเค อันนี้ประทัดหมุนนะฮะ อ่ะ โอ้ ไม่หมุนเลย ไม่หมุนว่ะ เอาใหม่อีกนัดหนึ่งนะฮะ นัดนี้น่าจะผิดพลาดนะผม อ่ะ โอเค เอาใหม่ดูสิ เออ นี่ โอ้ นัดแรกมันน่าจะบาสว่ะ เดี๋ยว เอาอีกสักสองลูกเนาะ ทุกคนดูนะครับ ประทัดหมุน 3 สี โอเค อุ้ย ดูนะ ว้า อ่ะ นัดสุดท้ายนะครับ โอเค โอ้ บัก จุดไปกี่นัดวะเมื่อกี้ บักสองลูกเลยว่ะ โอเค จะประมาณนี้นะครับ ประทัดหมุน 3 สีนะครับ